โล่งเหลือเกิน โล่งจริงๆ และกว้างเหลือเกิน เขาบอกว่าให้เราไปประตู 4 และเลี้ยวซ้าย ไปประตู 5 มันอยู่ตรงนั้น จะเจอไหมนะ เปิดประสบการณ์ใหม่ชีวิต ไอ้เหี้ย จะรอดไหมเนี่ย ไม่เคยนั่งข้ามจังหวัดขนาดนี้ อันนี้เขามีเหมือนต่อแถวเหมือนสนามบินแหละ เวลาตี 1 กว่า อย่างที่รุ่นน้องบอกไว้ว่า เขาไม่ปิดไฟ ไฟสว่างโล่งเลยจ้า
基本上收下来进去的时候呢，他们就会说，25至少要25到40岁这一段，因为他们办的有一种就是年纪很大了，他们觉得因为25到40岁这一段，基本上是众家最要表现的时候。25以前，或者是30岁以前，太年轻钱学生，然后呢，你纳入40岁。
ถึงแล้วเชียงใหม่ ครั้งแรก ก็ถึงได้นะ กูนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว It's okay. คนก็มากันเยอะ คนมาเที่ยวกันเยอะอยู่ เราเจอป้ายเชียงใหม่แล้วครับทุกคน มีสะพานหลวงพ่อนะครับ ร้านนี้ปิดอีกร้านหนึ่งแต่มันมีจะกินนะครับ เปิดปะ เปิดนี่เปิดนี่ ถึงแล้วครับทุกคน เออ สวยจริงด้วยว่ะ น่าจะคุ้มค่ากับการมาแล้วล่ะกูว่านะ นี่นะครับ ทุกคน พูดสั้นๆได้เลยว่า ดีไม่ห่วย นี่คือ โรงแรม ที่พักของฉัน ในค่ำคืนนี้ ซึ่ง ขึ้นยังไง <laughs> ขึ้นยังไงก่อน ว้าว ห้องพักนะครับ เฮ้ย โอเคอยู่ โอเคอยู่ พาร์ทโรงแรม เออ ด้านหลังนะครับ โอเค หวังว่าพรุ่งนี้จะเห็นหมอก เยอะๆนะ ดีขนาดนี้ สวย มันสวยจริงๆ คุ้มค่ากับการขับรถมานะจ๊ะ มีบ้าน อันนี้น่าจะบ้านมั้ง เหมือนบ้านเขามีหลายแบบนะ เงียบสงบดีนะ ถ้าเธออยู่ด้วยก็คงจะดี คงจะแฮปปี้กว่านี้ แหละกูว่า ถ้ามีแฟนก็คงจะดี แล้วพามาเที่ยวแบบนี้นะ กันที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงนะครับ มาแวะระหว่างทาง กะว่าจะมาดูธรรมชาติดูน้ำตก แต่ว่า หน้าฝนนะ มันก็เลยดูรุนแรงและสีน้ำตาล ไม่ค่อยน่า ลงมาเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าอุทยานเขาดูดีนะ จะลองไปเดินดูไฮไลท์ของเขาก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยดูดี น่าท่องเที่ยวน่าจะ work อยู่นะ ถึงจุดไฮไลท์แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้โฟกัสมากกว่าคือ กระแสน้ำ รุนแรงเหลือเกินครับ แต่ถ้า มันก็สวยดีนะ ไป Let's go เอากระเป๋าวางไว้ข้างหน้านะฮะ เพราะว่า ใส่ใต้เบาะไม่ได้ 4 วัน 5 คืน กับการออกเดินทางครั้งนี้ จริงๆก็ออกไปเมื่อวานแล้วแหละแล้วกลับมาพักอีกรอบหนึ่ง รอบนี้4 คืนติด แล้วเจอกัน มาโผล่กันที่ ม่อนแจ่ม กำลังจะออกไปกิน ข้าวนะครับ อากาศดี ไม่ได้มานานที่เที่ยวเยอะเลย ดูสิทุกคนดีไหมล่ะ ดูนี่ วิวดี เรานอนกันที่บ้านวายา โอ้ เพิ่งหันมาเห็น จะรอดไหมคืนนี้ เข้มๆเลย ที่พักเขาก็ดีอยู่นะ อากาศดี ชอบ นี่สิแหละ นี่สินะ ที่เขาเรียกว่าพักผ่อน โอเค ไป เดี๋ยวไปกินข้าว โอ้โห ดูวิวร้านอาหารนะทุกคน หมูบุฟเฟ่ต์
เห็นดาว จัน อาจหายและลับไป กลับมาพบ กลับมาพบ เมื่อเราได้โคจร ให้ฉันได้โคจร รอบตัวของเธอ เมื่อเราได้โคจร ให้เธอได้โคจร รอบใจของฉัน เมื่อเราได้โคจร ภาพที่ยังอยู่ เปลี่ยนไปทุกวันก็รู้ เปลี่ยนตามไม่ทัน ไม่เป็นไร เพราะรอยตาม หลุดหายไปแต่มันคือไหน กลับมาสักทีเถอะใจ กลับไปร่างกายยังดี ขอให้กลับมา คืนคนหนึ่งกลับไป อย่างที่เริ่มต้นก้าวมา ส่งกันด้วยยังยินดี สายลมจะดึงเธอ ทิ้งบางอย่างเอาไว้ ให้กลายเป็นเรื่องราว ที่เคยเกิดขึ้นก็พอ ต้นไม้ต้นนั้น ที่ฉันเคยพักพิง รั้วไม้เก่าๆนั้นที่ฉัน คุ้นเคย ถนนสายนี้ ที่ฉัน คุ้ ตา มาน้อยกว่านั้น ที่ฉัน เลี้ยงมันมา ลาลา ลาลาลา ลา ตักอุ่นๆที่ขนมนอน
วันสุดท้าย ขอให้เป็นคืนวันที่ดีของเรา โอ้ รักของเรา จากนี้ ไป ต้องฝืนอีกเท่าไหร แค่รู้ตอนนี้ฉันมีเธออยู่และฉันอบอุ่นใจ แต่หากวันนี้คือวันสุดท้าย ขอให้เป็นคืนวันที่ดีของเรา อ่อนแอไม่แม้ตอนไหน จะยังจะเธอไว้ ในใจ ตลอดมา ถ้าเธอยังรู้สึก เหมือนครั้งแรกที่เจอกัน อยากจะเป็นดังฝันสวยงามอย่างเคย ช่วยจับมือฉัน และมองตาฉันให้นาน โอบกอดกันเหมือนวันวาน อะไรครับเนี่ย ทางไปไหนครับเนี่ย ทางไปไหนครับเนี่ย